สองเพลงนี้เรียกว่า แทบจะนี่ถ้าล่าสุดนะฮะเวที The Voice นะครับ หรืออยู่ตอนนั้นเนี่ยผมว่าเวียร์เนี่ยน่าจะไปทางร้องเพลงมากกว่านะขอเสียงปรบมือครับ
ขอบคุณครับ
โอ้โหแฟนคลับคุณเวียร์ที่มาเยอะจริง
ครับผม
ทั้งเสื้อแดงแล้วก็เสื้อเสื้อสีน้ำเงิน
ใช่ครับ
อันนี้รวมกันนี่สองร้อยกว่ากันแล้วนะฮะฝั่งนี้นะฮะ
อายุนะฮะ
ใช่แล้วนะครับ
ครับผมน้ำหนักน้ำหนักเป็นพันนะฮะ
โอ้น่ารักจริงๆ
ครับ
เดี๋ยวเรามาล้วงลึกทางด้านของงานละครดีกว่า
ได้ครับผม
เพื่อนแพงนี่นะครับมีมีกี่คนฮะที่ร่วมแสดงด้วยครับเวียฮะ
ครับ โอ้เยอะครับเรื่องนี้ใช้นักแสดงคุ้ม
ครับ
นะครับ ก็มีรุ่นรุ่นเด็กตั้งแต่รุ่นเด็ก จนเป็น รุ่นที่ผมเล่น
ครับ
แล้วก็มีรุ่นที่เล่นเป็นพ่อเป็นผู้ใหญ่
ครับ
ก็ถือว่าเป็นละครที่มีการพัฒนาตัวละครเรื่อยๆ
ครับ
ก็ ทุกวันทุกวันไหนฮะ on air
ทุกวันไหนฮะ
ทุกวัน ทุกวันจันทร์แล้วก็วันอังคาร
อ๋อ
ประมาณสักสองทุ่มครึ่งประมาณนี้ฮะ
ครับ
ทางช่องเจ็ดนะครับ ก็ติดตามชมได้นะครับ วันจันทร์ที่จะถึงนี้ก็ก็มีนะครับก็ใครที่ติดตามชมตั้งแต่ต้นก็ดูให้จบ
ครับ ครับ
ครับ มันเป็นละครน้ำดีเรื่องหนึ่ง
อ่าต้องคอยติดตามนะฮะอ่าระหว่างเวียใส่เสื้อกับถอดเสื้ออยากให้ถอดหรืออยากให้ใส่ครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นเวียจะถอดเสื้อให้ทุกท่านดูนะฮะ
ครับ
ไม่ดังอ่ะ ไม่ดังเลย ไปดูเองในละครนะฮะ
ครับ
<laughs> เอาอย่างนี้นะครับเดี๋ยวก่อนที่วันนี้นะครับผู้บริหารจะขึ้นมามอบรางวัลแล้วก็กล่าวให้กับทุกท่านนะฮะประกาศนิดนึงครับรถวีโก้
ครับ
ที ไอ ดี สีขาวสี่ประตูนะครับทะเบียน สี่เจ็ดหนึ่งแปด นะครับไปเลื่อนรถท่านด้วยนะครับเพราะว่าตอนนี้